สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในคลิปนี้จะทำนายดวงความรักของคนโสดนะคะ เป็นของช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ชาวราศีมังกร คนโสดนะคะ ความรักของคุณ จะเป็นยังไงบ้างนะโอเค คนโสดนะ ชาวราศีมังกร คุณก็ยังเหมือนเป็นความรู้สึกที่ยังกังวลนะคะ กังวลกับอะไร กังวลในเรื่องของความรักนี่แหละนะคะ กังวลในเรื่องของความรักว่าจะต้องตั้งรับในความรักยังไงเนาะ มันเป็นความรักที่ที่ต้องฟันฝ่า หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับความรักที่ ที่ต้อง ที่ต้องรอนะคะ ระยะทางหรือว่าเวลาหรือเปล่าเนาะ ก็เลยยังคุ้นคิดอยู่นะคะว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ อืม เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังจริงใจในเรื่องของความรักนะ ชาวราศีมังกรนะคะ เพราะประสบการณ์ความรักของคุณที่ผ่านมามันเจ็บเหลือเกิน มันเจ็บช้ำเหลือเกิน มันเป็นความรักที่ ที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นความรักที่ทำให้คุณแบบผิดหวังแบบกระทันหันแบบรวดเร็วนะคะ ที่คุณตั้งรับไม่ได้อาจจะเกิดจากการสูญเสีย หรือไม่ก็เป็นการแยกทางก็ได้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องความรัก คุณพยายามทำ คุณพยายามทำความรู้สึกนะคะพยายามปรับเปลี่ยน พยายามทำตัวเองให้ พยายามรักษาหัวใจตัวเองให้ดีขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม โยกย้ายอาจจะหนีออกมาจากในสถานที่ที่คุณอยู่แล้วมันทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ อ่า พยายามทำให้ตัวเองสดใสนะคะ ดู ดูมีชีวิตชีวานะคะ แม้ภายในของคุณอาจจะดูเศร้า ดูผิดหวัง ดูดูผ่านเหมือนมรสุมชีวิตในเรื่องของความรักนะคะ มาอย่างหนักหน่วงเหลือเกินนะคะ แต่ขอให้ภายนอกของคุณดูสดใสนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ คุณถูกหักหลัง อย่างรุนแรง อย่างเจ็บ อย่างสาหัสเลยนะ ในเรื่องของความรักนะคะ เออ เป็นความรักที่รู้สึกเหมือนเจ็บปวดนะคะ เหนื่อย ท้อ รุนแรงเลยนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ต่อไปนี้อยากให้คุณได้พยายามที่ทำตัวทำใจนะคะ ให้ดีเนาะค่ะ พร้อมที่จะรักษาหัวใจตัวเองนะคะ ให้ฟื้นจากความเจ็บช้ำความเสียใจตรงนั้นเร็วๆนะ ชาวราศีมังกรนะคะ คุณอาจจะเคยเจอคนที่เจ้าชู้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เพย์บอย เป็นคนที่ชอบสังสรรค์ชอบเฮฮานะ คุณมักจะเจอกับคนประเภทแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ครอบครัวของคุณน่ะ ก็ดูมั่นคงดีนะ บางคนก็อยากจะได้ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ชาวราศีมังกร อ่า อยากมีความสุขนะคะ ต้องการที่อยากมีความรักที่สมบูรณ์นะคะ อยากจะมีครอบครัว แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของคุณเหมือนถูกกลั่นแกล้งนะคะ เป็นความรักครั้งแล้วครั้งเล่าก็เจอแต่ เจอแต่รักที่ไม่ดีนะคะ อืม เจอแต่รักที่ไม่ดีแล้วทำให้คุณต้อง ต้องเสียใจ ต้องอึดอัดนะคะ มันมากกว่าความเสียใจแล้ว คือมันไปต่อไม่ไหวแล้วอะคะ บางทีบางคน คิดอยากหยุดนิ่งเลย อยากอยู่คนเดียวนะคะ คนโสด ชาวราศีมังกร ดูคุณ ดูคุณไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักเลยเนาะ ทั้งๆที่คุณก็อยากได้นะ อืม อยากได้ในเรื่องของความรักที่ดีนะคะ อยากเจอ อยากจะขอโอกาสนะคะ ความรักเนาะ แต่เหมือนกับคุณมักจะผิดหวังซะส่วนใหญ่เนาะ ชาวราศีมังกรนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำให้นะ ชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมไพ่บอกว่าให้ให้มีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข ดูแลหัวใจตัวเอง ทำตัวเองให้ดูมีแบบชีวิตชีวา ให้เห็นคุณค่าเนาะ ถึงใครเขาจะไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณ แต่ขอให้คุณรักก่อน คุณรักตัวเองก่อนนะคะ คุณรักตัวเองนะคะ อืม คุณรักตัวเองแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาให้มีความสุขนะคะ ให้ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็หาความสุขให้ไปเที่ยวบ้างเนาะ ไปเที่ยวบ้างนะคะ เปิดหูเปิดตาไปในที่ที่ธรรมชาติที่มีแสงแดดที่มีป่าเขาที่มีน้ำนะคะ ไปบำบัดในเรื่องของหัวใจนะคะ ความรู้สึก แล้วคุณกลับมาครั้งเนี้ย คุณจะดูมีเสน่ห์ ดูรักตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณให้ค่าตัวเองและดูตัวเองให้ดีที่สุด สิ่งดีๆ คนดีๆ ก็จะย่อมเข้ามาหาคุณได้เหมือนกันนะคะ อืม แล้วถ้าคุณมีความสุขแล้วอ่ะ คนรักของคุณน่ะ จะมีเข้ามาไหม ขอไพ่เพิ่มเติมให้นะ แล้วคุณจะเจอไหม คนรักนะคะ ยังอยากให้คุณเจอคนดีๆอยู่นะ คนโสดชาวราศีมังกร เหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ โอ้ย <laughs> The High Priestess The Hierophant มาคู่กันขนาดนี้ คงจะต้องเข้าวัดฟังธรรมแล้วค่ะ <laughs> ชาวราศีมังกร อ่า เป็น เป็นคนโสดที่จะบอกว่าคุณก็ยังโสด อืม คุณก็ยังโสด อยู่แบบโสดๆเนี่ยแหละค่ะ อยู่แบบมีความสุขกับตัวเอง ถ้าคิดจะแต่งงานหรือมีแฟนก็คงอีกนานนะคะ ก็คงอีกนานนะคะ เป็นคนที่ อ่า ค่อนข้าง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มีอารมณ์สองบุคลิก แต่ก็รู้ทุกสิ่งความเป็นไปนะคะ สวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อยู่แบบโสดๆสวยๆไปดีกว่าเนาะ ชาวราศีมังกร อยู่ให้แบบคนอื่นเขาอิจฉาในความสวยความโสดของคุณและกัน อยู่ให้มีความสุขนะคะ ให้มีความสุขในตัวเอง ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ชาวราศีมังกรเนาะ ก็เป็นผู้ชายที่ดูดี ดูดี ดูมีความอบอุ่น เป็นคนใจดีใจเย็นน่ะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เป็นคนที่เข้าวัดฟังธรรมได้อะค่ะคุณนะคะ แล้วก็ อ่า อาจจะครองโสดนานนะคะ หรือไม่ก็อาจจะไม่แต่งงานเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้มีความสุขกับตัวเองให้มาก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ ชาวราศีมังกร คนโสดนะคะ อืม รักตัวเองให้มากๆนะคะ อืม รักตัวเองให้มากๆ ดูแลหัวใจแล้วก็ดูแลตัวเองให้มีความสุขนะคะ แล้วสิ่งดีๆ ก็คงยังจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน เพียงแต่ต้องรอโอกาส รอเวลา รอจังหวะแค่นั้นเอง แต่ช่วงนี้ให้รักตัวเองนะ ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ชาวราศีมังกร สู้ๆนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ